เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวปราณปริยาบุตรโคตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสามัคคีพิทยาคาร วันนี้ดิฉันมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เทคโนโลยี Metaverse กับความท้าทายของกฎหมายไทยในโลกเสมือนจริง เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ประจำปี 2568 Metaverse หรือจักรวาลนฤมิตในภาษาไทย โลกเสมือนจริงที่สร้างขึ้น เพื่อให้ผู้คนสามารถมีปฏิสัมพันธ์ และทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันผ่านเทคโนโลยีเสมือนจริง วันนี้ดิฉันขอเชิญทุกท่านมามองเรื่องของ Metaverse จากอีกมุมหนึ่ง ไม่ใช่แค่ในแง่ของโอกาสทางธุรกิจ หรือความก้าวหน้าของเทคโนโลยี แต่ในฐานะพื้นที่ใหม่ ที่ต้องการกฎกติกาเพื่อการอยู่ร่วมกัน เรากำลังเข้าสู่ยุคที่โลกเสมือนจริง ไม่ใช่แค่ในจินตนาการอีกต่อไป ผู้คนสามารถสร้างตัวตนใหม่ ทำงาน สร้างรายได้ และแม้กระทั่งมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่เมื่อโลกขยายออกไปเช่นนี้ กฎหมายที่เคยกำกับดูแลโลกของเรา จะยังคงใช้ได้อยู่หรือไม่ ลองจินตนาการดูนะคะว่า หากเกิดการทำร้ายร่างกายกันในโลกเสมือนจริง ทั้งในแง่ของการคุกคามทางเพศผ่านตัวละครอวตาร หรือการทำลายทรัพย์สินดิจิทัล เช่น การเผาบ้านที่ซื้อมาด้วยเงินจริงๆ จะนับเป็นการกระทำผิดทางอาญาหรือไม่ และหากผู้กระทำผิดเป็นแค่อวตาร เราจะสามารถเอาผิดกับบุคคลจริงๆ ที่อยู่เบื้องหลังได้อย่างไร นี่คือประเด็นที่กฎหมายไทยในปัจจุบันยังไม่ได้ครอบคลุมอย่างชัดเจน และอาจสร้างช่องว่างทางกฎหมายที่เอื้อต่อการกระทำผิดได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ เรื่องของสัญญาและกรรมสิทธิ์ ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่น่าสนใจ ในโลก Metaverse มีการซื้อขายสิ่งของดิจิทัล และที่ดินเสมือนจริง ในมูลค่ามหาศาล สัญญาการซื้อขายเหล่านี้จะมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายหรือไม่ และหากเกิดข้อพิพาทขึ้น จะมีหน่วยงานใดเข้ามาทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยหรือตัดสินคดีความ และทรัพย์สินดิจิทัลที่เราครอบครองอยู่ จะมีสถานะทางกฎหมายอย่างไรในอนาคต หากไม่มีกฎหมายที่ชัดเจนมารองรับ อาจนำไปสู่การขาดความเชื่อมั่น และอาจขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลในระยะยาวได้ ดังนั้น สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การตั้งกำแพงกีดกันเทคโนโลยี แต่เป็นการปรับเปลี่ยนและพัฒนากฎหมายให้ก้าวทัน การพิจารณาการออกกฎหมายเฉพาะสำหรับโลกเสมือนจริง การกำหนดแนวทางปฏิบัติที่เป็นสากล ตลอดจนการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและเทคโนโลยี จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันเชื่อมั่นว่า การเตรียมความพร้อมด้านกฎหมายอย่างรอบด้าน จะทำให้เราสามารถสร้างโลกเสมือนจริงที่มั่นคง ปลอดภัย และมีโอกาสในการพัฒนาได้อย่างยั่งยืน เพื่อให้ทุกคนในสังคมสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจ และเติบโตไปพร้อมกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไป